สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพามาเข้าไปซื้อโปรแกรม unlock tool โดยที่ว่าหลายๆท่านถามมานะครับ ถามว่าซื้อได้จากที่ไหนก็ซื้อได้จากหน้าเว็บไซต์ของตัวโปรแกรมเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องล็อกอินเข้ามาก่อนอย่างผมไปล็อกอินเข้ามาแล้วเป็นชื่อของเราเองอย่างนี้ อันนี้พอเรา ล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ เราก็ไปตรวจสอบพวกหน้าเว็บไซต์ดูก่อน ว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็จะมีหน้าแรกเลยก็คือการให้ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาก่อนได้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะ เราก็ จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการ มี username กับ password ที่จะเข้าไปทำงานในตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือ หน้าดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อไป อันนี้ก็คือหน้าตรงที่เกี่ยวกับตัวรุ่นตัวยี่ห้อของมือถือนะครับ แล้วก็ ซอฟต์แวร์ต่างๆที่เขามีไว้ในตัวโปรแกรมเพื่อจะทำงานกับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อ หลายๆท่านก็สามารถอ่านดูได้ครับดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะใช้งานเกี่ยวกับช่างมือถือของเรา ถ้าไม่ใช่ช่างก็คงจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เพราะว่ามือถือนี่จะมีหลายรุ่น แล้วก็ จะเขียนโปรแกรมที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่น หลายๆท่านก็ศึกษาดูได้นะครับในตัว โปรแกรมต่างๆ อันนี้ก็คือ ตัวเกี่ยวกับ การทำงานของโปรแกรมเขานะครับ ก็คราวนี้มาดูกันว่าเราอยากจะซื้อโปรแกรมอยากซื้อ password username เพื่อจะมาใช้งานนะครับเราจะทำยังไง อันนี้วิธีการก็คือมาดูช่องตัดไปนะครับ ตัวข้างบน อันนี้ผมจะให้ดูก่อนในช่องถัดไปแตะเข้าไปก็จะมาถึงหน้าที่ ซื้อโปรแกรมนะครับ อันนี้จะมีให้เลือกนะครับ อยู่ที่ว่าเรา จะซื้อมากซื้อน้อย สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีนะครับ ราคาก็ตามนี้ครับ ซื้อได้เลย เห็น เอฟ ซี หลายๆท่านถามมานะครับ ก็เอามาเปิดแล้วก็ทำให้ดูว่าทำยังไง ถ้าสำหรับงานช่างนะครับ ความคุ้มค่าเนี่ยก็โอเคนะครับทำงานตลอดปีก็ได้คืนอยู่แล้ว ได้กำไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่จะทำแค่เครื่องเดียว แค่ปลดล็อกมือถือเครื่องเดียว อย่างนี้มันก็คงจะไม่คุ้มนะครับ คราวนี้มาดูช่องทางการติดต่อนะครับ อันนี้ก็คือ Facebook นะครับ เมื่อกี้พากดเข้ามาเข้ามาที่ Facebook เข้ามาดูตัวที่ว่าเขาทำวิดีโอไว้นะ การสอนการทำงานเกี่ยวกับวิดีโอเสร็จแล้ว อันนี้เข้าไป Facebook นะเห็นไหม เข้ามาหน้านี้ก็คือหน้าที่เราจะติดต่อทาง Facebook ได้นะครับ อันนี้ก็คือมันคล้ายๆใส่อีมี่ของเครื่องของอะไรที่จะแก้ปัญหาหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับอีมี่หายหรือเปล่า ไม่เข้าใจตรงนี้ โอเคนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ คราวนี้เรามาเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เราไปที่ Facebook เลย นะ มาถึง Facebook ก็เป็นเพจของ Unlock Tool เขานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ในทางนี้นะ อันนี้ก็มาฝากกันสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ อยากจะซื้อแต่ยังไม่รู้ว่าเข้ายังไง ก็วิธีง่าย ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันแค่นี้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ